นี่นะคะแม่มูดก็จะพาเฮียมาเดินเล่น เดินเล่นแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็จะมีถุงใบหนึ่งนะคะจะมีถุงใบหนึ่งเนี่ยไว้ใส่อีของเฮียชานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ให้เฮียอีเลียราดนะ อันนี้เป็นสวนนะคะเป็นสวนนะ เดินได้ระวังอย่างเดียวคือระวังน้องหมาจรน้องหมาจรนั่งมองเฮียอยู่ฝั่งนู้น น่ะเห่าแล้วน่ะ เห่าแล้วน่ะเห็นไหม เฮียไม่ทำอะไรเฮียไม่สนใจนะคะ หมาจรเห่าเฮียก็ไม่สนใจนะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม มาใหญ่เลยป้าช้าไปมาสี่ห้าตัวมาลูกมา มาลูกปิดก่อนจรนะคะหมาจรหมาจรเห่าเฮียอยู่นะเห็นไหม เห็นหมาจรไหมเห่าเฮียแต่เฮียไม่ได้สนใจนะคะเฮียไม่ได้สนใจเลยนุ่น นุ่นแม่มุ้ยก็ต้องระวังนะคะระวัง นั่นน่ะหมาจร นั่นน่ะ แล้วดูเฮียเฮียไม่ได้สนใจเลยไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไม่ไปอย่างเดียวเฮียไม่ไปอย่างเดียว เฮียได้แต่มอง แล้วก็ไม่สนใจนะคะ แม่มุ้ยระวังหมาน้องหมาข้ามมาอย่างเดียว เห่าไม่หยุดเลย ไปไปลูกไปไปเดินต่อเร็วๆดู ดูอานเขาสวยไหม อ่ะเฮียตัวใหญ่นะแม่นะเฮียตัวใหญ่นะคะ อ่ะเดินไปลูกไปเดินเร็วๆขึ้นทางนี้มาขึ้นทางโน้นไปขึ้นทางโน้นมาทางนี้ลูก ช้าๆไม่ไปทางนั้นทางนั้นไม่เป็นน้ำ มาทางนี้ลูกขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้มา อ่ะขึ้นลูกขึ้นทางนี้ พาแม่วิ่งอีกแก พาแม่วิ่งถนนอีกแล้ว อ่ะขึ้นทางนี้ลูกขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ เนี่ยมองนู่น มองหมาจรนะคะมองหมาจรที่เห่าเขา เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น ก็ยังพาแม่เดิน ไปลูกปากลับเถอะปะ กลับเถอะ อยู่มองหมาจร เฮียเขาอะถ้าหมาจรไม่มายุ่งกับเขาอะเขาไม่ยุ่งนะคะเฮียไม่ยุ่งกับหมาจรนะ ไม่ยุ่งมองเฉยๆ มองเฉยๆแม่ นะได้แต่มอง